ข้อควรระวังและข้อจำกัดของการใช้งาน Power Automate มีอะไรบ้าง ไปดูกัน Power Automate สามารถดึงข้อมูลสูงสุดได้เพียง 5,000 Record ต่อ Action สำหรับ Action ที่เกี่ยวกับการดึงข้อมูล เช่น SharePoint Excel หรือ SQL Server หากต้องการดึงข้อมูลเกินขีดจำกัดนี้ จะต้องเข้าไปเปิด Pagination และตั้งค่าเกณฑ์สูงสุดให้เป็น 100,000 ค่ะ ถัดมาเป็นเรื่อง Time Out ของ Flow โดย Flow ที่ทำงานไม่เสร็จภายใน 30 วัน จะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติค่ะ เช่น Flow อนุมัติการลางาน ถ้าไม่ได้ถูกกด Approve ภายใน 30 วัน Flow นี้ก็จะล้มเหลวค่ะ ต่อมา Flow ใน Power Automate จะไม่สามารถสร้างเงื่อนไขซ้อนเงื่อนไขได้เกิน 8 ชั้น และสุดท้าย การใช้งานบาง Connection หรือ Action เช่น SQL Server HTTP หรือ Azure DevOps หรือว่าจะเป็นพวก Third Party Service ต่างๆ อาจจะต้องใช้ License Premium และนี่ก็คือข้อควรระวังและข้อจำกัดของการใช้งาน Power Automate ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดถูกใจให้นินจาด้วยนะ นิน